สั่งปิดโรงงานที่นิคมบางปูหลังถูกไฟไหม้เสียหายนับพันล้าน สั่งเด้งสารวัตรที่101หลังเกิดปัญหารถของกลางที่ยึดมาได้หายปปง.ค้น 4 จุด อายัดทรัพย์ 500 ล้านโยงคดีโกงภาษี ยังไร้เงาแม่ชีแบรนด์เนมญาติยันเป็นคนดีแต่อาจไม่เหมาะสม คุยข่าวใหญ่ข่าวใกล้ตัวเจาะลึกประเด็นร้อน ใน คลุกวงข่าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คลุกวงข่าวข่าวใหญ่ข่าวใกล้ตัวพบกับทุกท่านเช่นเคยครับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
ดิฉันชนิดนันท์ปุณณานิธินะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน 2557 ค่ะ
วันนี้เรายังอยู่นะฮะ
ยังอยู่มาแทนฟุตบอลโลกวันนี้เขาพักกัน 1 วันไง
มาแทนฟุตบอลโลก
ก็เลยมาดูเรา
ก็คนทั้งโลกก็
จะดูเรา
ดูเราแทนฟุตบอลโลกคืนนี้นะที่หยุด1คืนนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับมีคำถาม SMS ตอบทุกโจทย์คนคอข่าวเช่นเคยนะครับเราถามท่านว่าวันนี้มีเหตุไฟไหม้โกดังสินค้าของโรงงานที่จังหวัดใดนะครับระหว่าง
ค่ะ
A สมุทรปราการกับ B ชลบุรีนะฮะ
ค่ะทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งเข้ามาที่ 4111400 นะคะ และถ้าจะคุยข่าวผ่านทางหน้าจอคลุกวงข่าวหรือว่าคุยเรื่องอะไรที่น่าสนใจเข้ามา SMS มาได้ค่ะ
ครับ
4111211 เวลาน้อยคุณภาคภูมิเฉลยเลยดีกว่า
ก็บอกเรามาว่านอนหรือยังหรือว่านอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาดูเรานะฮะอาจจะดูเราแบบสลึมสลืออยู่อะไรก็บอกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปดูเหตุเพลิงไหม้นะครับวันนี้มีเหตุเพลิงไหม้ที่โกดังโรงงานนิคม อุตสาหกรรมบางปูนะครับที่สมุทรปราการนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่
ค่ะ
8:30 น.นะครับใช้เวลาอยู่ก็เกือบเที่ยงนะฮะกว่าจะดับเพลิงได้เนี่ยนะครับ ควันขโมงเลยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ซอย 13B นิคมอุตสาหกรรมบางปูตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับหลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บสารเคมีขนาดใหญ่นะฮะในเนื้อที่ประมาณ 19 ไร่ ทางเทศบาลแล้วก็ทางจังหวัดระดมรถดับเพลิงเกือบ 70 คันมาดับเพลิงนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือโรงงานแห่งนี้โกดังที่นี่นะครับมีสารเคมีเก็บอยู่หลายประเภทเลยนะฮะทั้งเมลานีนไนลอนเรซินกัมม็อกโซนด้วยนะครับที่ใช้เป็นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงมีเม็ดพลาสติกด้วยนะครับมีทินเนอร์ด้วยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทั้งนั้นเลยแล้วก็ทำให้เกิดควันไฟนะครับแล้วก็กลิ่นเนี่ย พวยพุ่งออกไปนะฮะทำให้เกิดผลกระทบกับชาวบ้านแถวๆนั้นด้วยนะครับก็มีชาวบ้านที่ ได้รับบาดเจ็บด้วยนะฮะจากการที่สูดดมกลิ่นต่างๆเข้าไปจนต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ
เห็นฟันมันขึ้นตรงนี้นะคะฟันมันขึ้นสูงมากเลยเป็นลูกๆดำดำดำขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะนะคะแล้วก็มีเสียงระเบิดตามมานะคะตอนนั้นช่วงนั้นยังไม่มีควันมันเพราะมันลอยขึ้นสูงใช่ไหมคะมันยังไม่มีควันลงต่ำแต่ตอนนี้มันเดือดร้อนแล้วเพราะว่ามันเริ่มขาวแล้วก็มา เป็นตลอดเลยอะค่ะเข้าบ้านหายใจไม่ออกคลื่นไส้ด้วย
ก็ตอนนี้ยังต้องรอตรวจสอบหาสาเหตุนะครับว่าสาเหตุเพลิงไหม้มาจากเรื่องใดกันแน่แต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของมลพิษทางอากาศนะฮะจากสารเคมีต่างๆที่อยู่ที่โกดังของโรงงานที่เกิดเพลิงไหม้ขึ้นนะครับเป็นโกดังเก็บสารเคมีขนาดใหญ่ของบริษัทบางปูอินเตอร์โมเดิร์นซิสเต็มจำกัดนะครับอยู่ที่ซอย 13B ของนิคมอุตสาหกรรมบางปูซึ่งเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานเดินทางไปตรวจสอบนะครับรวมทั้งรองผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรม แห่งประเทศไทยด้วยแล้วก็ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยนะครับ ซึ่งเนี่ยนะฮะเพลิงก็ลุกไหม้
เราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ขั้นตอนการอนุญาตขั้นตอนการดำเนินการต่างๆเนี่ยก็เป็นไปตามมาตรฐานของการนิคมนะครับ
เยอะมากนะครับ แต่ก็สามารถที่จะควบคุมเพลิงได้นะฮะเนื้อที่ประมาณ 9,000 ตารางเมตรนะครับในนิคมอุตสาหกรรมบางปูซึ่งตอนนี้ทาง เทศบาลตำบลแพร่กษาได้เปิดศูนย์ช่วยเหลือประชาชนแล้วนะฮะที่ เกิดสำลักควันไฟนะฮะหรือว่ามีปัญหาทางด้านมลพิษนะครับก็เปิดศูนย์อยู่ที่อาคารอเนกประสงค์ภายในเทศบาลแพร่กษานะฮะ
เราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ขั้นตอนการอนุญาต ขั้นตอนการดำเนินการต่างๆเนี่ยก็เป็นไปตามมาตรฐานของการนิคมนะครับถ้าเราจะเห็นได้ว่าเวลาเกิดเหตุเนี่ยรถดับเพลิงอะไรดีก็ดีเนี่ยก็ได้เข้ามาในสถานที่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการในเรื่องความปลอดภัยต่างๆเนี่ยก็คิดว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะฮะไม่น่าจะเป็นประเด็นเป็นว่าเกิดเหตุจากอะไรแค่นั้นเอง แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ชุมชนเนี่ยทางผู้ว่าก็ได้มอบหมายเจ้าหน้าที่เนี่ยของการนิคมเนี่ยได้ออกไปเพื่อถามไถ่ทุกสารทุกข์สุขดิบในขณะเดียวกันเนี่ยก็แจกผ้าปิดจมูกนะฮะในชุมชนรอบข้าง แจกน้ำยาล้างตา เพราะฉะนั้นก็ถือว่าได้ทำเต็มที่แล้วนะครับ เรื่องนี้เนี่ย ก็จะเป็นอุทาหรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาผลจากการสำรวจของการนิคมวันนี้ที่โรงงานนี้เนี่ยไปขยายผลให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยได้ถือปฏิบัติ แล้วก็ให้อุตสาหกรรมจังหวัดทั้งประเทศเนี่ยได้เรียนรู้จากเรื่องนี้และป้องกันนะครับ
มีชาวบ้านหลายหมู่บ้านนะครับที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออกที่อยู่ใต้ลมนะฮะอยู่ทิศตะวันออกของนิคมอุตสาหกรรมบางปูได้รับผลกระทบนะฮะทางด้านมลภาวะทางด้านอากาศทางด้านหมอกควันนะครับโดยเฉพาะในตลาดท้ายนิคมอุตสาหกรรมบางปูพ่อค้าแม่ค้านี่ต้องใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกทั้งวันเลยนะฮะ
ค่ะ
มีชาวบ้านบางส่วนที่สูดดมควันพิษเข้าไปแล้วก็ถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยนะฮะ
เพราะตอนไฟไหม้มันแบบว่าสูดลมหายใจมันแบบใจจะขาด มันไม่ได้กลิ่นแรงๆมา สักสองทีป้าก็ ไม่รู้สึกตัวเลย ป้าล้มเลยนะ เขาแน่ใจว่าพอสักพักหนึ่งลุกขึ้นมาบอกข้างบ้านเขาว่าจะมานั่งแท็กซี่มาหาหมอ ข้างบ้านเขาบอกว่ายายเป็นอย่างนี้ไม่ไหวหรอกต้องเรียกรถให้เรียกรถก็มาส่งพอขึ้นรถหน่อย ตอนรถยังไม่มาป้าเหงื่อป้าก็ออกเต็มป้าหายใจไม่ออกแล้ว มันแรงอ่ะลมพักนั้นมันไปทางบ้านลมแรง
ขณะที่ชาวบ้านในหมู่บ้านรุ่งทวีซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ 500 เมตรนะคะก็จะเห็นได้ว่าควันเข้าปกคลุมหมู่บ้านเต็มไปหมดเลยทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่เป็นเด็กกับผู้สูงอายุเกือบ100 คนต้องอพยพออกไปอยู่ที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเทศบาลตำบลแพร่กษานะคะแล้วก็ปัจจุบันมีรายงานว่ามีชาวบ้านอพยพมาอยู่ที่ศูนย์นี้แล้ว 81 คนหลังจากเกิดเหตุเทศบาลก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่เตรียมช่วยเหลือเบื้องต้นทั้งเรื่องที่อยู่อาศัยอาหารการกินแล้วก็แพทย์พยาบาลที่รักษาอาการเบื้องต้นได้ถ้าเกิดมีการล้มป่วยเกิดขึ้นซึ่งล่าสุดนะคะบางจุดเห็นว่ายังมีไฟคุกรุ่นตลอดเวลาประกอบกับจุดที่โครงสร้างหลังคายุบตัวลงมามีลมพัดเป็นระยะระยะมีโอกาสจะปะทุขึ้นได้ตลอดเพราะฉะนั้นคืนนี้ทั้งคืนค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องฉีดน้ำเลี้ยงตลอดคืนเพื่อป้องกันเปลวเพลิงที่อาจจะคุขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ สาเหตุต้องรอตรวจสอบนะครับแต่ว่าคนงานบอกว่าได้ยินเสียงระเบิดแล้วก็เห็นกลุ่มควันขึ้นมาจากห้องเย็นที่อยู่ด้านหลังของโกดังก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราไปต่ออีกเรื่องนึงนะฮะเรื่องของการขยายผลไปอายัดทรัพย์ของกลุ่มขบวนการที่โกงภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่าแวตมูลค่ากว่า 4,000 ล้านบาท
ค่ะ
นะฮะวันนี้ เลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.นะครับ พันตำรวจเอกศรีหนาถประยูรรัตน์ก็นำเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย 4 จุดนะฮะอันนี้เป็นบ้านพักหลังหนึ่งที่ย่านแจ้งวัฒนะซอย 10นะครับ4 จุดเนี่ยนอกจากบ้านพักย่านแจ้งวัฒนะซอย 10 แล้วยังมีบ้านพักในหมู่บ้านแกรนด์บางกอกบูรวาดที่นนทบุรีนะครับมีห้องชุดเกรสไอวอรี่สาทรแล้วก็ที่โรงแรมเดอะฮิลปากช่องนครราชสีมานะครับ ไปตรวจค้นก็เพื่ออายัดทรัพย์สินของกลุ่มผู้ต้องหาในคดีโกงภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่าแวตมูลค่า 4,000 ล้านบาทซึ่งก่อนหน้านี้ปปง.ได้ยึดแล้วก็อายัดทรัพย์ของนายวีรยุทธ์แซ่หลกที่เป็นผู้ต้องหาตั้งบริษัทส่งออกเหล็กโกงภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วปปง.ยึดทรัพย์ไปแล้ว2 ครั้งมูลค่ากว่า132 ล้านบาทนะครับแต่ว่าผู้ต้องหายังหลบหนีอยู่นะฮะส่วนวันนี้นะครับนี่นะฮะจากภาพที่เห็นนะครับแต่ละจุดก็ไปตรวจค้นแล้วก็อายัดทรัพย์สินได้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับรวมแล้วก็62 รายการจาก4 จุดรวมมูลค่ากว่า500 ล้านบาทนะฮะ ก็มีเงินฝากในบัญชีธนาคารต่างๆด้วยมีหน่วยลงทุนในหลักทรัพย์ด้วยมีรถยนต์2 คันเป็นรถยนต์ปอร์เช่1 คันกับรถตู้โฟล์คสวาเกนอีก1 คัน ทรัพย์สินทั้งหมดปปง.ก็จะ อายัดไว้นะครับแล้วก็ดำเนินคดีต่อนะฮะซึ่งคดีนี้ปปง.เคยยึดแล้วก็อายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการทำผิดไปแล้ว3 ครั้งด้วยกันนะฮะรวมเป็นเงิน280 ล้านบาทมูลค่าทรัพย์สินที่ยึดไว้ทั้งหมดจนถึงวันนี้นี่ก็780 กว่าล้านบาทแล้วนะครับ
อืม มากันที่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของการที่ไปจับกลุ่มเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายค่ะแล้วก็เรื่องของมาเฟียต่างๆ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คสช.เอาจริงเอาจังนะคะ นอกจากนั้นก็บอกแล้วว่าถ้าเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องสั่งแล้วว่าต้องดำเนินการเอาโทษอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ
ล่าสุดมันมีกรณีเกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เนื่องจากว่าแต่เดิมเนี่ยมีเรื่องที่ชาวบ้านที่เขาถูกเพื่อนเอารถไปจำนำไว้กับนายทุนนายหน้าคนหนึ่งที่เขารับจำนำรถผิดกฎหมายนี่นะคะ
อืม ครับ
ไปแจ้งไปร้องเรียนกับทหารบอกว่าให้ช่วยดูให้หน่อยว่าตัวเองเนี่ยถูกเพื่อนเอารถไปจำนำแล้วตัวเองก็ตามไปจนเจอว่ารถคันนี้ไปอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นของนายทุนที่เขารับจำนำรถผิดกฎหมายแล้วก็ไปเจอว่ามีรถอยู่หลายสิบคันทีเดียวก็เลยแจ้งให้ทหารปรากฏว่าทหารค่ะได้นำเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบตั้งแต่เมื่อวันพุธที่ผ่านมาแล้วก็ไปเจอที่บ้านหลังนี้นี่คือพลตรีนครสุขประเสริฐผู้บังคับการจังหวัดทหารบกร้อยเอ็ดที่มีการแถลงข่าวในวันนี้เกิดขึ้นแต่ว่าจริงๆเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาแล้วก็ไปเจอรถที่จำนำไว้กับนายทุนปล่อยเงินกู้รายนี้นะคะในพื้นที่บ้านหนองไหลแล้วก็บ้านหนองเจริญตำบลหนองแวงควงอำเภอศรีสมเด็จที่ร้อยเอ็ดได้รถยนต์
อา อืม ครับ อืม ครับ
26 คันแล้วก็รถจักรยานยนต์ 17 คันอย่างที่เห็นค่ะก็เลยส่งมอบให้ตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรหนองแวงควงไปตรวจสอบแต่ปรากฏตำรวจอ้างบอกว่าไม่มีความพร้อมก็เลยเอารถทั้งหมดไปเก็บรักษาไว้โดยนายอำเภอศรีสมเด็จแล้วก็พันตำรวจโทชูเกียรติสุขสวัสดิ์สารวัตรสถานีตำรวจภูธรหนองแวงควงไปตรวจสอบยึดรถไว้ที่บ้านเลขที่ที่ไม่มีเลขที่นะคะห่างจากโรงพักไปประมาณ 1,500 เมตรแต่ปรากฏว่าพอทหารไปตรวจอ้าวกุญแจที่ล็อกไว้เขาเปลี่ยนลูกใหม่นี่ทหารก็เลยงัดเข้าไปแล้วปรากฏว่าเป็นเรื่องค่ะเพราะว่ารถยนต์ที่ยึดเอาไว้หายไปไหน4คันทางทหารก็เลยบอกว่าต้องยื่นคำขาดแล้วล่ะตำรวจต้องรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นล่าสุดวันนี้เลยมีคำสั่งออกมาเมื่อ
ครับ
5 โมงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะคะย้ายพันตำรวจโทชูเกียรติสุขสวัสดิ์ค่ะสารวัตรสถานีตำรวจภูธรหนองแวงควงไปขาดออกจากตำแหน่งแล้วก็ให้ไปประจำที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดทันทีวันนี้นะคะแล้วก็สั่งการให้พันตำรวจโทธนันชัยโสภาวนัทนิติกุลรองผู้บังคับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรจตุรพักษ์พิมานมาดำรงตำแหน่งแทนทันทีเหมือนกันค่ะ
เรื่องโครงการรับจำนำข้าวนะครับคสช.ก็ดำเนินการให้จ่ายเงินที่ค้างจ่ายกับชาวนาเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าเรื่องของการตรวจสอบว่ามีการทุจริตหรือไม่อย่างไรข้าวในโกดังที่รับจำนำมาแล้วเก็บเอาไว้หายไปหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะฮะวันนี้มีการตรวจสอบนะครับแล้วก็พบว่ามีข้าวในโกดังเก็บข้าวของบริษัท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ปทุมธานีแห่งนี้นะครับสูญหายไปนะครับเป็นข้าวโกดังเก็บข้าวของบริษัทฟีนิกซ์อากริเทคประเทศไทยจำกัดนะครับอยู่ที่หมู่ 1 ตำบลบางกะดีอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีหลังจากสืบทราบว่ามีการเคลื่อนย้ายข้าวออกไปจากโกดังนะฮะ ทางทหารนะครับทหารจากกรมทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์นะครับนำโดยท่านพันเอกพิเศษพันลบเฟื่องฟูผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 2นะฮะแล้วก็พันเอกสุขสันต์หนองบัวล่างผบร.2 รอ.นำเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะฮะพบว่าโกดังข้าวของบริษัทนี้มีอยู่ 5 อาคาร โดยที่อาคารด้านหลังประตูที่ 7 และประตู 8 เมื่อเปิดเข้าไปพบว่ามีร่องรอยกระสอบข้าวหายไป จากการตรวจสอบแล้วก็นับในเบื้องต้นพบว่าหายไป 91,000 กระสอบนะครับจากที่เป็นโกดังเก็บข้าวจำนวน 130,000 กระสอบนะฮะสภาพข้าวเนี่ยจะเป็นปลายข้าวกับข้าวขาว 5% ส่วนใหญ่มีร่องรอยมอดกินได้รับความเสียหายแต่พอไปตรวจสอบจำนวนกองข้าวที่อยู่ในโกดัง พบว่าบริเวณกองข้าวช่วงกลางเป็นช่องว่าง อย่างนี้นะฮะแล้วก็มีนั่งร้านเนี่ยสอดไส้ตรงกลางไว้ไม่ได้เป็น
อืม
กองข้าวเต็มจำนวนทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
คือรอบๆเนี่ยดูเหมือนมีกองกระสอบข้าวแต่ว่าข้างในเนี่ย
อืม กลวง
จะกลวงโหว่แบบนี้นะฮะเอานั่งร้านมาตีเป็นกำแพงไว้นะครับ
อืม
เอากระสอบข้าวมาปิดบังไว้ด้านนอกนะฮะ ก็จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่นะครับมีการสืบทราบว่ามีการขนย้ายข้าวออกจากโกดังแห่งนี้ก็เลยมาตรวจค้นพบว่าข้าวหายไปนะครับข้าวจากทั้งหมดนี้นะฮะเป็นข้าวที่ทำการสีแล้วจากโรงสีข้าวอยู่ในความดูแลของอตก.แล้วก็ให้บริษัทฟีนิกซ์ เป็น1ใน4ของบริษัทในเขตอำเภอเมืองปทุมธานีนะฮะในการดูแลเก็บข้าวไว้ที่โกดังนะฮะ
ค่ะ
หายไป 91,000 กระสอบมูลค่าก็ 69 ล้านบาท ก็ต้องไปขยายผลต่อนะฮะสำหรับเรื่องนี้นะครับ
อืม ค่ะ เอามาตามความคืบหน้าของแม่ชีแบรนด์เนมที่วัดถ้ำขวัญเมืองอำเภอสวีจังหวัดชุมพรกันหน่อยเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวนี้ไปแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือประเด็นเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ๊ะเราทำผิดไหมหรือว่าเหมาะสมหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของผู้ทรงศีลนะคะแต่ว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ลงไปตามความคืบหน้าเหมือนกันเพราะเมื่อวานนี้ไปแล้วก็ไม่เจอทั้งตัวแม่ชีเชอรี่แล้วก็ไม่พบรถปอร์เช่ที่เป็นข่าวที่ว่าด้วยนี่นะคะ
ครับ ครับ
โดยล่าสุดวันนี้ลงไปก็ยังไม่มีใครที่จะตอบคำถามเรื่องนี้ได้แล้วแถมเจ้าอาวาสก็ไม่อยู่ติดกิจนิมนต์ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามต่อที่เจ้าคณะอำเภอสวี
ครับ
บอกว่าเอ๊ะแล้วเรื่องนี้ตกลงจะยังไงต่อไปเจ้าคณะอำเภอนะคะพระครูเกษมก็บอกว่าส่วนตัวจริงๆกรณีแม่ชีเชอรี่ไม่น่าจะทำผิดอะไรนะน่าจะแค่ปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมอย่างที่ผู้ทรงศีลพึงกระทำแต่เรื่องนี้ต้องรอว่ามีหนังสือจากเจ้าคณะจังหวัดถ้าให้ดำเนินการใดๆก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามแต่ถ้าเกิดไปถามเอ๊ะความเป็นมาเป็นไปเป็นยังไงนะคะทางด้านของ
ครับ
JL ซึ่งเป็นน้าแท้ๆของแม่ชีเชอรี่นะคะก็บอกว่าแม่ชีเชอรี่จริงๆเป็นคนพื้นเพที่อำเภอสวีนี่แหละแต่ว่าตอนนี้ย้ายไปอยู่กรุงเทพแล้วแล้วก็หลังๆไม่ได้ติดต่อกันมากเพราะว่าแม่ชีสละทางโลกไปแล้วเท่าที่ทราบคือจริงๆแม่ชีไม่ได้หลบนักข่าวนะคะที่ไม่เจอเนี่ยแต่ว่าท่านไปรักษาตัวโรคกระดูกที่กรุงเทพแล้วก็มีญาติดูแลอยู่ JL ยืนยันด้วยบอกว่าแม่ชีเป็นคนดีส่วนฐานะก็ถือว่าดีพอสมควรแต่ท่านก็สละทางโลกไปทางธรรมแล้วนะคะญาติลูกพี่ลูกน้องกับแม่ชีเชอรี่อีกคนก็เชื่อบอกว่าเรื่องนี้น่าจะมาจากบางคนที่เสียผลประโยชน์จากการทำงานของแม่ชีเชอรี่ซึ่งเป็นคนเถรตรงอาจจะทำให้หลายคนเสียประโยชน์ก็ได้เพราะว่าที่ผ่านมาแม่ชีเชอรี่ก็เลยทำงานอย่างตรงไปตรงมาตลอดแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากเจ้าอาวาสให้ทำหลายๆเรื่องหลายๆอย่างในวัดนั่นแหละ
ครับ ครับ
นะคะ
พักกันก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะมาตามเรื่องของการจับยา
ค่ะ
ลดความอ้วนที่ทำแบบผิดกฎหมายนะฮะเผื่อใครทานอยู่แล้วยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่ายังไงเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม เออค่ะ
แล้วก็เรื่องของการขายลอตเตอรี่ให้ไม่เกิน80 บาทนี่นะครับจะทำได้ไม่ได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามครับ
อืม ค่ะ
ร่วมสนุกตอบคำถาม SMS ตอบทุกโจทย์คนคอข่าว วันนี้เกิดไฟไหม้โกดังเก็บสินค้าในโรงงานที่จังหวัดใด A จังหวัดสมุทรปราการ B จังหวัดชลบุรี ทราบคำตอบแล้วพิมพ์ A หรือ B ส่งมาที่ 4111400 ท่านที่ตอบถูกในลำดับที่ 30 จะได้รับ MCOT Mini Speaker วันละ 1 รางวัล และร่วมลุ้นรางวัลใหญ่ประจำสัปดาห์ MCOT HD Box สัปดาห์ละ 2 รางวัล ตอบถูกมากมีสิทธิ์มาก